สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Benvenuto นะคะ วันนี้นั้นมีแอปเรียนภาษาต่างประเทศมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ แอปนี้สามารถใช้ได้ทั้ง Android และระบบ iOS นะคะ แอปนี้มีชื่อว่า Duolingo นะคะ เป็นแอปที่ใช้ฝึกภาษาต่างประเทศ แอปนี้มีให้ฝึกหลายภาษามากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอิตาลี ภาษาสเปน ภาษาฝรั่งเศส และภาษาอื่นๆอีกมากมายนะคะ และที่สำคัญแอปนี้ฟรีด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ที่นัทจะมาสาธิตนะคะ นัทจะใช้ระบบ iOS นะคะ อันดับแรกให้เราคลิกเข้าไปที่ App Store นะคะ แล้วก็ search แล้วก็ search หาคำว่า Duolingo นะคะ ก็จะเห็นตัวแรกคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วเลื่อนขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะเห็นตัวสีเขียว Duolingo นะคะ แอปนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคน สำหรับ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะคะ ก็เข้าไปดาวน์โหลดติดตั้งแอป แล้วก็ ติดตั้งแอป ลงในเครื่องได้เลยนะคะ แอปนี้ สามารถ ฝึกภาษาของเราได้ทั้ง สี่ ทั้งสี่ทักษะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะฟังพูดอ่านเขียนนะคะ โอเค แอปนี้นัดดาวน์โหลดมาใช้แล้วนะคะ นัด ดาวน์โหลดมาฝึกเป็นภาษาอิตาลีนะคะ แล้วนัดก็จะมาสาธิตวิธีการใช้เบื้องต้นให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แล้ว ต่อไปเลยค่ะ ก็กดเข้าไปที่ Open นะคะ แล้วก็รอโหลดนิดนึงนะคะ หน้าตาแอปก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ เลเวลแรกๆนะคะ ระดับเริ่มต้นนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ Unit หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นพวก basic ทั้งหลายของ แต่ละภาษาที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เริ่มจาก เริ่มต้นเลยคือ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น เอ บี ซี นะคะ ถ้าเป็นภาษาอิตาลีเหมือนนัดเรียนก็จะเป็น อา บี ซี ดี พวกนี้นะคะ แล้วก็ก็จะ มีแต่ละบทเรียนให้เราเรียนนะคะ เราก็เรียนตาม step ที่เขา มีมาให้เราเลยนะคะ แล้วเขาก็จะจัดเป็นหมวดหมู่ไว้ให้เราเรียนนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่าจะสาธิตวิธีการเรียนให้ดูนะคะ อันดับแรกก็สำหรับเพื่อนๆที่เริ่มต้นเรียนใหม่นะคะ ที่ดาวน์โหลดแอปนี้มาใช้ก็จะเป็น ก็จะเข้ามาสู่หน้าแรกของแอปนี้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Unit หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีคะแนนสำหรับที่เราฝึกแต่ละวันด้วยนะคะ Unit แรกนี้นะก็ฝึกไปแล้วนะคะ แล้วก็สำเร็จไปแล้ว บทเรียนแรกนี้ก็ ก็จะมีคะแนนให้เรานะคะ จาก หนึ่งถึงหกสิบ นะคะ อันนี้ที่นัดได้เรียนไปแล้ว ได้ทำการฝึกไปแล้วก็จะได้คะแนน ห้าสิบสอง เต็ม หกสิบ นะคะ แอปนี้มันดีอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราฝึกแล้วเขาก็แต่ละบทเรียนเขาก็จะมีคะแนนบอกให้เราดูได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เราเริ่มต่อไปเลยนะคะ แล้วกดคำว่า ที่ Practice นะคะ หน้า
Prego, ciao.
หน้าตาแรกของ part แรกที่เราเข้ามาบทเรียนแรกนะคะ อันนี้เขาก็จะให้เราพูดประโยคที่เขาให้มาพูดตามประโยคของเขาให้ที่เขาให้มานะคะ อันนี้จะเป็นฝึกการพูดนะคะ ถ้าเพื่อนๆฟังไม่ทันยังไงสามารถกดที่ตัวลำโพงได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครพร้อมเพื่อนๆพร้อมแล้วเมื่อฟังตามเขารอบแรกเขาจะพูดให้เราฟังก่อน ถ้าพร้อมแล้วเราก็กดแท็บตัวหนังสือสีฟ้าๆตัวนี้นะคะ ที่มีไมโครโฟนนะคะ แล้วก็กดได้เลยค่ะ Prego ciao ถ้าเราพูดออกเสียงถูก มันก็จะขึ้นเป็นตัวสีเขียวขึ้นมานะคะ แล้วเราก็กด continue ต่อทำต่อไปเลยได้เลยนะคะ
Arrivederci Gianluca.
เขาก็จะมีประโยคมาให้เราแล้วก็ให้เราแปลจากแปลภาษาอิตาลีข้างบนเป็นภาษาอังกฤษด้านล่าง เขาจะมีตัวเลือกเป็นภาษาอังกฤษด้านล่างให้เราดูนะคะ อันนี้คำนี้ก็จะเป็น Arrivederci Gianluca อ่าก็จะแปลว่า Goodbye Gianluca แล้วกดเช็คได้เลยนะคะว่าเราทำถูกหรือเปล่า อ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ วิธีการเรียน การเรียนภาษาผ่านแอปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นแล้วเรากลับออกไปได้นะคะ กลับออกไป อันนี้นัดสาธิตให้เพื่อนๆดูก่อน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆว่างก็สามารถโหลดแล้วก็นำมาแอปนี้มาฝึกภาษาได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆในระหว่างที่เรียนไปนะคะ มี เอ่อ มีอะไรแทรกเข้าไหม แล้วก็กด keep learning ไว้ได้ พักไว้ได้ หยุดไว้ได้นะคะ แล้วเราค่อยกลับมาเรียนต่อ หรือว่าถ้ามันยังไม่เสร็จ part แรกหรือบทเรียนแรกเราก็กดออกไปก่อนได้นะคะ อย่างของนัทอันนี้ก็สาธิตให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ อันนี้ก็ ก็จะกดจบบทเรียนไปก่อนนะคะ แล้วมันก็กลับสู่หน้าแรกนะคะ คือวิธีการเรียนขั้นตอนการเรียนคร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อ่า แล้วก็จะมี อ่า เมนูด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นรูปหนังสือ รูปหนังสือตัวนี้ก็จะเป็นพวกเรื่องราวเป็น story ที่เขามีเรื่องราวมาเล่าให้เราฟัง แล้วก็ อ่า พอเขาพูดจบเล่าจบเราก็จะ เอ่อ ตอบคำถาม เขาก็จะมีคำถามให้เราตอบเหมือนอ่านจับใจความอะค่ะว่าเนื้อเรื่องแต่ละเนื้อเรื่องเขาพูดเกี่ยวกับอะไร แล้วเราฟังเข้าใจไหม แล้วก็ให้เราตอบคำถามอะค่ะ แล้วก็ตัวเมนูต่อไปนะคะ เม- เมนูที่สามก็จะเป็นเหรียญทอง เหรียญทองตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่า อ่า คะแนน คะแนนที่เราเรียนไปในแต่ละวันนะคะ ในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เขาก็จะมีรวมคะแนนมาให้เราตรงนี้นะคะ แล้วก็เมนูต่อไปตัวนี้ก็จะเป็น อ่า รายชื่อคนที่ อ่า ฝึกภาษา อ่า ภาษาเหมือนกันกับเราค่ะ อย่างของนัทก็ฝึกภาษาอิตาลีก็จะเป็น ก็จะเขาก็จะจัดลำดับคนที่แบบว่า อ่า top level คะแนนสูงๆ อ่า ระดับจัดลำดับ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นมาโชว์ให้เราดู list ขึ้นมาให้เราดูเลยนะคะ ว่าคนแรกที่เรียนภาษาอิตาลีได้คะแนนสูงก็คืออยู่ที่ อ่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็กซ์ พี คนนี้ก็จะเป็นเก่ง เก่งที่สุด top ที่สุดภาษาอิตาลีในแอปนี้ใน อ่า แอปที่เราเรียนมาเขาก็จะมีสถิติให้เราดูนะคะ ก็จะมีเป็นรายชื่อมาให้เราดูส่วนของเรานั้น อ่า ของนัทช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้านะคะ ก็จะอยู่ลำดับที่ ยี่สิบสอง ได้คะแนนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ พี นะคะ แล้วก็เมนูต่อไปก็จะเป็นพวก อ่า คะแนน Special Offer ที่เขาจะมีคะแนนพิเศษมาให้เราทำ แล้วก็เราพอเราทำเข้าไปแล้วเราก็จะได้ อ่า คะแนนตัวนั้นมาค่ะ แล้วก็เมนูสุดท้ายก็จะเป็นพวกข่าวสารต่างๆ แจ้งเตือนเข้ามาของแอปนี้ว่ามีข่าวอะไรอัปเดตบ้างนะคะ แล้วก็อันที่สองข้างล่างก็จะเป็นโปรไฟล์ของเรานะคะ อันนี้จะเป็นโปรไฟล์ของนัท นัทก็เข้ามาเปิด อ่า ติดตั้งเรียนภาษาอิตาลีตั้งแต่เดือนเมษายน ปี สองพันห้า ปี สองพันยี่สิบ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดโปรไฟล์ของเรานะคะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะทุกคน แอปนี้เป็นยังไงบ้างคะ น่าสนใจไหมคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถดาวน์โหลดไปฝึกภาษาไปเรียนภาษาที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ผลลัพธ์ยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นได้นะคะ แล้วสำหรับวันนี้นัทก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ